บันทึกการลงทุนของกระผมครูเปานะครับประจำวันที่ 4 เดือนกุมภาพันธ์นะฮะนักลงทุนครับตอนนี้พอร์ตของเราเริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับพอร์ตของผมตอนนี้พอร์ตนี้ติดลบอยู่800พอร์ตนี้ติดลบอยู่ 1,800 แล้วก็พอร์ตนี้เหลือติดลบอยู่แค่ประมาณ700ตอนนี้สิ่งที่ผมได้มีการปรับเปลี่ยนก็คือผมเปลี่ยนตัวกลยุทธ์ใหม่นะจากก่อนหน้านี้นักลงทุนจะเห็นว่าผมจะเก็บกำไร ทุกๆออเดอร์เนี่ยเก็บอยู่ที่ประมาณ 10,000 จุดถึง 15,000 จุดครับนี่เลยตามภาพที่นักลงทุนเห็นอยู่แบบนี้นะ 10,000 จุด 15,000 จุดแต่พอราคาทองคำได้มีการขยับปรับตัวทะลุขึ้นมาเกิน 50% จากที่เขาลงไปแล้วเนี่ยผมก็เลยมองว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องมาเก็บกำไรทีละไม้ละ ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นการกลับขึ้นสู่บริเวณยอดเดิมเลยถ้ามันไม่ได้มีข่าวใหม่อะไรแต่ถ้าเกิดมันมีข่าวนะครับนักลงทุนเกิดวันนี้ผิดพลาดประการใดทองทุบลงมาอีกสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมคิดว่าผมจะตัดขาดทุนยกแผงละเอาง่ายๆเลยอันนี้เดี๋ยวแจ้งทุกคนแบบนี้ก่อนเลยนะครับถ้าวันนี้ทองเขาไม่ขึ้นแล้วเขาปรับตัวย่อกลับลงมาอีก ผมคัดหมดเลยนะทั้งแผงเลยนะครับที่นักลงทุนเห็นอยู่ในตรงนี้แล้วก็คัดทั้ง3พอร์ตเลย เพราะว่าอะไรครับปัจจุบันทองฟื้นขึ้นมาเนี่ยเรามีกำไรตุนอยู่ในพอร์ตอยู่แล้วอย่างเจ้าตัวพอร์ตของ XM เนี่ยผมมีกำไรทำไว้แล้ว 3,600 กว่าดอลลาร์แล้วตอนนี้เนี่ยมันติดลบอยู่ที่ประมาณ700กว่าถ้ามันย่ออีกจะกลับไปติดลบเยอะกว่าเดิมคือยังไงยังไงก็จะไม่ให้มันติดลบไปเกินกว่ากำไรที่หามาได้อย่างแน่นอนแล้วก็จะทำการคัดยกแผงแต่ถ้าวันนี้เขาโชคดีครับและเขาไม่ย่อเขาไปต่อเรื่อยๆผมไม่ปิดนะเพราะว่าผมตั้ง TP อย่างน้อยๆเนี่ยคือยอดเดิมหรือไม่ก็ไปที่ High ใหม่เลยครับประมาณ 5,751 ประมาณนี้เลยอันนี้คือแผนที่ผมต้องการจะทำหลังจากนี้นะครับทุกคนครับส่วนเจ้าตัวนี้ของ Interstellar ผมมีกำไรตุนเอาไว้อยู่ที่ประมาณ 4,300 แล้วตอนนี้มันติดลบอยู่ที่ประมาณ 1,800 ตัว พอร์ตตัวนี้เนี่ยมันไปเจอข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งครับ EA ตัวเดียวกันนะแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Interstellar ครับเขาออกไม้เพิ่มให้ผมเนี่ยเป็นไม้เบิ้ลเลยมันจะมีบางไม้นะทุนดูสิครับเห็นไหมราคาเดียวกันเลยครับจำนวนหลอตอะไรต่างๆมันก็เลยเยอะกว่า ก็นั่นแหละครับไม่เป็นไรถือว่าทองฟื้นกลับมาแล้วตัวนี้เอาเหมือนกันถ้าเกิดทองขึ้นต่อผม run ต่อ run กำไรได้ครับไม่ติดเลยไม้ 0.01 ผม run มาประมาณ 20,000 จุดและ 30,000 จุดบางพอร์ตแต่ถ้าเกิดว่าทองย่อ cut หมดเลยครับ คือเอาง่ายๆเดี๋ยววันพรุ่งนี้ ถ้าสมมติวันนี้ทองลงวันพรุ่งนี้ที่ผมจะมาอัปเดตกันนักทุนนะผมตัดหมดแผงจริงๆตอนนี้เหลือติดลบประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวขออนุญาตคำนวณนิดหนึ่งครับ จะได้ตั้งเป้าตัดขาดทุนเอาไว้ด้วย ตอนนี้ ติดลบรวมนะ1850โอเค เอา1850ก่อน แล้วก็720 720บวกกับตัวนี้ 789 เอาตีเป็น 800 แล้วกันบวกไปที่ 800 ตอนนี้เหลือติดลบอยู่ประมาณ 3,370 ครับ เดี๋ยวขอพิมพ์บันทึกนิดหนึ่งนะฮะ โธ่นักลงทุนครับ บางคนอาจจะเพิ่งมาดูผมวันนี้นะครับ แต่บอกกันนักลงทุนก่อนหน้านี้เลยจำกันได้ไหมฮะ วันจันทร์ที่เราไลฟ์สดกัน ตอนเช้าๆเนี่ยพอผมติดลบอยู่ประมาณ 20,000 กว่าดอลลาร์ แล้วพอจบไลฟ์นักลงทุนมันไม่ได้จบแค่นั้นใช่ไหมครับ ทุกคนจำได้ ทองมันลงต่อ ลงไปจะถึงประมาณตรง 4,400 ตอนนั้นพอร์ตผมติดลบรวมนะเกือบจะ 30,000 ดอลลาร์ด้วยกัน โอ้โหนักลงทุนครับ ผมพูดตรงนี้เลยนะว่าผมต้องรีบโยกเงินจากอีกพอร์ตหนึ่งเนี่ยกลับเข้ามาเติมพอร์ตเลยของตัว ZFX ครับ เพราะว่ามันลงเร็วแรงแล้วก็ไวมากจริงๆครับ เกือบไม่ทันฮะ แต่ยัง ตอนนั้นก็เริ่มแอบคิดเหมือนกันนะว่าเอ๊ะ หรือว่าจริงๆแล้วพื้นฐานมันเปลี่ยน คือต่อให้พื้นฐานไม่เปลี่ยนหน้าข่าวยังไม่เปลี่ยนนั่นแต่ว่าโครงสร้างทองเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนแล้วครับนักลงทุนมันก็เลยทำให้ผม เริ่มรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจแล้วก็ลังเลใจเหมือนกันแอบมีหวั่นไหวนะพูดตรงๆคือผมไม่เคยติดลบแบบนี้มานานมากแล้วครับหลายปี เต็มที่ของผมเลยเดี๋ยวจะติดลบแบบหลักพันฮะ ผมไม่เคยติดลบแบบหลัก 30,000 เหรียญมันประมาณ 4-5 ปีได้แล้วครับ จำได้เลยรอบที่แล้วติดลบแบบว่าประมาณ 30,000 กว่าเหรียญแต่รอบที่แล้วรอบนั้นเนี่ยไม่รอดนะแตก คือแตกครับแตกเพราะว่าไม่มีเงินทุนมา support เขาเพิ่มเติมแล้วแต่รอบนี้เนี่ยยังดีหน่อยตรงที่ว่า Money Management ได้แล้วก็ออกหลอตน้อยด้วยแม้ว่าเขาจะวิ่งไวแต่ด้วยความที่ว่า lot size ที่เราออกมัน ไม้ละ 0.01 ครับนักทุนมันก็เลยยังพอแบบ cover ตรงนี้ได้ นะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ฝากนักทุนติดตามด้วยนะครับพี่ศิริลักษณ์บอกว่าต้องย่อเท่าไหร่เขาคุณถึงจะตัดยกแผงอย่างตอนนี้นะครับพี่ศิริลักษณ์ของผมเนี่ยมันเหลือติดลบแค่ประมาณเท่าไหร่ล่ะ 3,000 นิดๆแล้วผมกะว่า จะใช้เกณฑ์ 4992 ตัวนี้เป็นเกณฑ์เหมือนกันถ้ามันมี time frame 1 ชั่วโมงปิดตัวต่ำกว่า 4992 ได้ คิดว่าน่าจะตัดหมดครับเอาขาตัดหมดเลย ยอมขาดทุนกำไรไปบ้างก็ยังดีกว่าครับและเดี๋ยวผมเริ่มใหม่ผมแจ้งแผนการลงทุนไปหลังจากนี้นะ คือเจ้าตัวพอร์ต standard เนี่ยหลังจากนี้เนี่ยทองคำผมว่าไม่น่าจะเอาบัญชี standard มาเทรดได้แล้วถ้าเป็น DCA อาจจะต้องโยกไปใช้บัญชีแบบไมโครกับบัญชีเซนแทนแล้วก็ใช้เงินทุนเท่าเดิมครับ ใช้เงินทุนแบบหลักหมื่นเหรียญเนี่ยแหละแต่ว่าไปเทรดในบัญชีไมโครบางคนอาจจะมองว่าหุยมันดูตลกนะคุณนะแต่นี่เรื่องจริงครับ ผมสัมผัสได้เลยว่าขนาดออก 0.01 เนี่ยถ้าเจอทองวิ่งแบบหลักแสนอยู่จริงๆมีขนลุกเหมือนกัน มีอาการหวั่นไหวมีอาการใจเกเรในจิตใจเหมือนกันครับ อาจจะต้องไปใช้ lot size ที่ต่ำกว่า 0.01 แล้วมันถึงจะสามารถ run ได้ในระยะยาวเวลามีอะไรผิดพลาดปุ๊บเนี่ยมันจะได้สามารถแก้ไขได้ครับ พี่สุริธานีบอกว่าเริ่มเขวเอาจริงพี่อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ คือต่อให้เราแบบว่าพื้นฐานไม่เปลี่ยนใจคนอย่าเปลี่ยนแต่พอเจอแบบติดลบสักแบบว่า 2-3 หมื่นเหรียญขึ้นมานี่ วันนั้นผมก็นั่งคิดเหมือนกันนั่งคิดทั้งวันว่ามันยังไงวะเนี่ย มันเริ่มแปลกๆแล้วและนักทุน จำกันได้นะฮะตอนที่ทองมันลงคือแบบมันไวมากนักทุนและตัวเลข คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก่อนจะปลายสัปดาห์ก่อนที่ทองมันจะลงนะ ผมยังติดลบอยู่แค่ประมาณ200เหรียญ300เหรียญครับ นี่บางคนถามว่าผ่านเหตุการณ์นั้นพอร์ตคุณเป็นยังไงบ้างก็ตอนแรกมีอยู่แบบว่าหลักพันเหรียญนักทุนครับประมาณ 3,000 กว่าดอลลาร์สักพักนึงเนี่ยพอร์ตเด้งขึ้นมาเป็นประมาณ 30,000 โอ้โหกำไรที่ไหนพี่เติม <laughs> ต้องรีบเติมเลยครับไม่เติมก็แตกนักทุนครับโอ้โหไม่ได้จริงๆพี่ลีอานบอกว่าหัวใจจะวายเลยครับใช่ครับวันนี้ก็มาคุยเล่นกับนักทุนแบบนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตจดบันทึกแป๊บหนึ่งนะ บันทึกการลงทุนนะครับวันที่4นะยังต้องใช้เป็นตัวสัญลักษณ์สีแดงอยู่เพราะว่ายังติดลบอยู่นะครับเริ่มเป็นการฟื้นตัวเหลือติดลบเพียงแค่ 3,000 กว่า 3,000 กว่านะครับจากวันก่อนหน้า ที่ นะครับผมโอเคเคยติดลบสูงสุดนะครับ เดี๋ยวจดตรงนี้นิดนึง เคยติดลบสูงสุด ตอนนั้น เกือบจะ 30,000 นะแต่ว่าถ้าบวกจริงๆเนี่ยก็จะประมาณ 29,000 ด้วยกันครับไม่ถึง 30,000 29,000 เล่นเอาตกใจเช่นกันนะไม่ตกใจแล้วตรงนี้นะครับผมติดลบอยู่ 29,000 จากวันก่อนหน้าชุดแล้วก็ตอนนี้นะครับ ผม ปรับกลยุทธ์ใหม่ คือจะไม่เก็บ กำไรทีละออเดอร์ โดยมีเงื่อนไขว่า ถ้าทองยังสามารถ ยืนเหนือ ราคาเท่าไหร่นะครับ ราคา 4992 โอเค ถ้าราคาทองยังยืนเหนือ 4992 ได้ ผมจะรอเก็บ กำไรทีเดียว บนจุดสูงสุดเลย แต่ถ้าทองเกิดการย่อตัว ต่ำกว่า 4992 ผมจะทำการตัดขาดทุน ทั้งหมด เพื่อ เริ่มต้นใหม่ เนื่องจากว่า เรามี กำไร คงค้าง ไว้อยู่แล้ว เริ่มต้นใหม่ดีกว่านักลงทุนครับถ้าเกิดว่าเขาย่อนะ คือ ผมมองถึงเหตุการณ์ในอนาคตด้วยครับถ้าจะรันพอร์ต 0.01 คงจะไม่ไหวยิ่งถ้าสภาพคล่องมันสูงแบบนี้ก็คงจะเป็นแบบนี้ต่อไปอีก ไม่รู้ว่าจะยาวนานแค่ไหนครับเอา safe safe เอาปลอดภัยไว้จะดีกว่าครับผมประมาณนี้เลยครับนี่คือการบันทึกการลงทุนของผมทั้งหมดแล้วนะ ทีนี้ครับมีนักลงทุนถามผมมาเกี่ยวกับในเรื่องของตัว Copy Trade เหมือนกันนะครับเราไปดูพอร์ต Copy Trade หน่อยตอนนี้เหลือแต่ Broker Interstellar ครับถ้าฝั่งของ Master XM ผมยังไม่ได้ติดตามใครเลยนะในเดือนกุมภาพันธ์ปกติแล้วผมจะลงทุน Copy Trade ไปติดตามกับ Master ในทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับแต่เหมือนที่ทุกคนทราบครับคือพอร์ตผมมันติดลบอยู่ผมก็เลยต้องดึงเงินจากทางฝั่งของตัว Copy Trade เนี่ยกลับมาจัดการเจ้าพวก ตัวพอร์ตที่มันติดลบอยู่ก็คือจัดการปัญหาก่อนเดี๋ยวไว้ปัญหาโล่งๆหรือว่าดูแล้วสถานการณ์มันคลี่คลายเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยกลับไปติดตาม Master ใหม่นะครับประมาณนี้เลย เดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวดูก่อนซิว่า Master ทางฝั่งของ Interstellar ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง โอเค Master กดMaster จริงๆ Master ที่ผมติดตามอยู่มีแตกเหมือนกันนะมีแตกไปหลายคนเลยครับนักทุนครับอย่างพี่เจ้านี้ Master Maximum ก็แตกเหมือนกันตอนแรกมีทุนอยู่ 50,000 สักพักหนึ่งตอนนี้เหลืออยู่แค่ประมาณ 12,000 ละ เป็นบัญชีเซนนะครับ Interstellar ส่วนใหญ่ Master จะใช้บัญชีเซนกัน โอเคยังทรงตัวท่านนี้แล้วก็พี่ Saving Trade Saving Trade นี่เริ่มต้นด้วยทุน 20,000 เซนยังบวกอยู่นะ แล้วก็ พี่ Ghost Copying 5โอ้โหคนนี้ทุน 50,000 เซนเหมือนกันเหลืออยู่แค่ 12,000 นานๆผมจะได้เข้ามาดูทีครับ พี่ Go Rush เริ่มต้นด้วย 20,000 ตอนนี้เหลืออยู่ 18,000 ว้าแสดงว่าช่วงนี้ก็หนักหน่วงเหมือนกันนักทุนครับของ Master Copy Trade แต่ละคนก็ ติดลบกัน ไม่มากก็น้อยเหลือแค่ไม่กี่คนที่ยังเป็นกำไรอยู่ครับก็เป็นกำลังใจให้กับ Master นะโอเคครับนักทุนครับ พี่สุรไทยพี่สุรธานีบอกว่าลงไวมากผมเติมเกือบไม่ทันขนาดออก 0.01 พอ300 โอ้โหอันนี้แบบเสียกว่าผมมากๆเลยนะพอ300นะของผมนี่ต้องแบบเป็นหลักหมื่นเลยครับถึงจะออก 0.01 พี่ไทยรับบอกว่าตอนนี้ถือบัญชีเซนยังต้องเติมเข้าไปถึง 30,000 กว่าเหรียญเลยค่ะถึงจะรอดวิกฤตที่ผ่านมาจริงครับ พี่ลิยานบอกว่าขอบคุณคำแนะนำและความรู้ดีขอบคุณมากเลยครับพี่นัสบอกว่าวันศุกร์ถ้ามีข่าวเจรจาอิหร่านทองจะทุบแรงหรือเปล่าตรงนี้ต้องบอกว่าการเจรจาครั้งนี้เนี่ยไม่เหมือนกับการเจรจาภาษีการค้ามันจะไม่ได้แบบทุบทองอย่างชัดเจนครับพี่ไนซ์เราจะต้องรอดูก่อนว่าเจรจาจะออกมาในรูปแบบไหน คือตลาดหุ้นเนี่ยจะเป็นตัวบอกกับเราก่อนเลย แล้วทองก็จะเป็นทิศทางที่ตรงข้ามกัน ดังนั้นตอนนี้เลยยังตอบไม่ได้เลยว่า พอเข้าสู่วันศุกร์ปุ๊บ มีการเจรจาทองจะต้องทุบจริงๆ เพราะว่าถ้านักลงทุนติดตามข่าวนะจำได้ไหมที่อเมริกาถล่มอิหร่านรอบที่แล้วรอบล่าสุด ก็มีการเจรจาก่อนหน้าเหมือนกัน แต่พอมีการเจรจาปุ๊บและเจรจากันไม่สำเร็จเนี่ยอเมริกาก็ถล่มอิหร่านเลยครับ ครั้งนี้เป็นเหมือนกันต้องมารอดูนะครับ พี่ธงชัยบอกว่า EA ครูเปาใช้กลยุทธ์เงื่อนไขออเดอร์อย่างไรบ้าง EA ตัวนี้มันเป็น Semi Auto คือเป็น EA ที่ไม่ได้ใช้ indicator อะไรเลยครับ เงื่อนไขของ EA คือตัวผมเอง EA DCA เขาจะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ช่วยในการออกออเดอร์ตามจุดระยะ ตามจุด TP ที่ผมกำหนดเอาไว้เท่านั้นครับ ส่วนกลยุทธ์ที่ว่าจะให้เข้า buy จุดไหน ให้เข้า sell จุดไหน หรือเปิดทั้ง buy ทั้ง sell พร้อมกันเลย ผมเองจะเป็นคนกำหนดทั้งหมดเลยครับ คือผมลองเจ้าตัว EA Grid มาหลายตัวแล้วนะทุนครับ พยายามจะใช้ indicator พยายามจะไปศึกษาตรงนั้นตรงนี้ คือต้องบอกว่าบางคนเนี่ยเขาประสบความสำเร็จกับการให้ EA เทรดเองตลอด 24 ชั่วโมงแบบ Full Auto เลย แต่ถ้าเป็นผมเองนะ ไม่สำเร็จครับ ผมไม่สามารถพัฒนา EA ที่ปล่อยเขาทิ้งไปเลย คือมันผลลัพธ์ไม่ดี บางพอร์ตก็พอร์ตแตกเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้มีความเก่งในการใช้เทคนิคขนาดนั้น ผมก็เลยตัดสินใจสร้างเจ้าตัวอะไรก็ได้ครับที่เป็นเครื่องมือช่วยแค่เข้าออเดอร์ให้ผมหน่อยเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว เดี๋ยวเรื่องของจังหวะ การปรับจุดปรับระยะ เดี๋ยวผมจัดการเองเรื่องของการบริหารความเสี่ยงบริหารพอร์ตประมาณนี้เลยครับ PME 31บอกว่าใช่ค่ะช่วงนั้นใจหวั่นๆต้องคอยถามครูเปาตลอดครับพื้นฐานไม่เปลี่ยนใช่ไหมคะขนาดพอเซนคือพื้นฐานเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนครับเหมือนที่ผมยืนยันหน้าเพจตลอดเลยนักทุนครับเวลามีคนมาถามว่าสรุปทองเราเอายังไงดีผมก็จะบอกกับทุกคนว่า พื้นฐานเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับผมยังไม่รู้สึกอะไรด้วยซ้ำกับหน้า buy แต่จะมีแค่อย่างเดียวเท่านั้นแหละที่ทำให้ใจของฉันมันหวั่นไหวคือไอ้จำนวนติดลบครับผมไม่เคยติดลบหนักขนาดนี้มานานมากแล้วยอมรับตรงๆว่ามีใจหวั่นไหวเหมือนกันนะบางคนบอกว่าเฉยมานานแล้วใจนิ่ง คือนิ่งเนี่ยมันนิ่ง เพราะพื้นฐานมันไม่เปลี่ยนแต่ต้องนิ่งเพราะว่า ตัวจำนวนเงินมันไม่ติดลบเยอะขนาดนี้ด้วยนะครับถ้ามันติดลบแบบว่า 30-40% ซึ่งเราไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้มานานหลายปีแล้วครับมันก็แอบหวั่นๆเช่นกัน แต่ก็ถือว่าโชคดีนะทุนครับครั้งนี้รอดวิกฤตมาได้ สรุปอีกครั้งเอาตามนี้เลยนะทุกคนนะพอร์ตที่นักทุนเห็นติดลบอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดวันนี้ทองมันยืนเหนือราคา 4992 ได้ผม run ต่อ run ทั้งวันไม่ปิดด้วยสักไม้แต่ถ้าเกิดว่าเขาย่อต่ำกว่า 4992 ปุ๊บวันพรุ่งนี้นักทุนจะไม่ได้เห็นออเดอร์ทั้ง3พอร์ตตรงนี้ของผมแล้วนะครับผมก็คือเดี๋ยวจะลบแล้วก็เคลียร์ใหม่ทั้งหมดย้ายพอร์ตไปใช้บัญชีเซ็นกับไมโครแทนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเริ่มต้นใหม่ครับสำหรับวันนี้